บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การวัดความยาว ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ยกตัวอย่างนะคะ ง่ายๆ ระยะทาง ระยะทางจากเสาธงถึงอาคารเรียน ห้า เมตรนะคะ ระยะทางจากห้องสมุดถึงโรงอาหาร เจ็ดร้อย เมตร ขออภัยค่ะ ระยะทางจากเสาธงถึงอาคารเรียน ห้าร้อย เมตร ระยะทางจากห้องสมุดถึงโรง เจ็ดร้อย เมตร ตัวนี้หน่วยวัดเดียวกัน เปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ เปรียบเทียบกันได้เลย ห้าร้อย กับ เจ็ดร้อย ใครยาวกว่า แน่นอนค่ะ ก็จะต้อง เจ็ดร้อย ยาวกว่าก็คือ ห้องโรงอาหารนะคะ แต่เขาขึ้นต้นด้วยระยะทางจากเสาธง ดังนั้นเสาธงจึงสั้นกว่าค่ะ ระยะทางข้อสองนะคะ ระยะทางจากห้องเรียนถึงหลังห้องเนี่ย สาม เมตร ระยะทางจากโต๊ะของฉันถึงกระดานดำ หนึ่ง เมตรกับอีก สิบ เซนติเมตรนะคะ หน่วยวัด หน่วยวัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามี สิบ เซนโผล่มา ทำไงล่ะนะคะ สาม เมตร ไม่มีเซนก็คือ สามจุดศูนย์ ถูกไหม แต่ หนึ่ง เมตร สิบ เซนก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ถามว่าของใครยาวหรือสั้นกว่า สาม เมตรก็ต้องมากกว่า หนึ่ง เมตรอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่า ทางจากห้องเรียนถึงหลังห้องเนี่ยยาวกว่า ยาวกว่าระยะทางจากห้องเรียน เอ่อ จากโต๊ะของฉันถึงกระดานดำนะคะ ข้อสาม ระยะทางจากบ้านของมดถึงตลาด สามร้อย เมตร ระยะทางจากบ้านของฝ้ายถึงตลาด แปดร้อย เมตร หน่วยวัดเดียวกันนะคะ สามร้อย น้อยกว่า แปดร้อย ดังนั้นระยะทางจากบ้านของมดสั้นกว่า ระยะทางจากบ้านของฝ้ายถึงตลาดนะคะ ระยะทางข้อสี่ ระยะทางจากต้นมะม่วงถึงเสาไฟฟ้า ต้นมะม่วงถึงเสาไฟฟ้า หนึ่งร้อย เมตร หน่วยเป็นเมตร ระยะทางจากเสาไฟฟ้าถึงคลอง หกร้อย เมตร หน่วยเป็นเมตร หนึ่งร้อย น้อยกว่า หกร้อย ดังนั้น ระยะทางจากเสาไฟฟ้าสั้นกว่า สั้นกว่าระยะทางจากเสาไฟฟ้าถึงคลองนะคะ ข้อห้าค่ะ ระยะทางจากบ้านของนุ่นถึงสถานีตำรวจ แปดร้อย เมตร ระยะทาง เอ่อ ระยะทางจากโรงพยาบาลถึงไปรษณีย์ ห้าร้อย เมตร หน่วยเป็นเมตรนะคะ แปดร้อย เปรียบเทียบกันได้เลยก็คือ แปดร้อย มากกว่าหรือยาวกว่า ห้าร้อยโอเค นะคะ ให้เราลองแก้โจทย์ปัญหานะคะ ดูนะ บ้านของโอ ข้อแรกค่ะ บ้านของโออยู่ห่างจากโรงเรียน แปดร้อยห้าสิบ เมตร หน่วยเป็นเมตร เขาเดินทางไปกลับทุกวัน ในแต่ละวันเนี่ย โอเดินทางเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ บ้านอยู่ห่างจากโรงเรียน แปดร้อยห้าสิบ เมตร แต่ต้องเดินทางไปกลับ เดินไป แปดร้อยห้าสิบ เดินกลับอีก แปดร้อยห้าสิบ ดังนั้นจึงต้องเอา แปดร้อยห้าสิบ บวกกันสองครั้งนะคะหรือเด็กๆจะเอามาคูณกันก็ได้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เชือกยาว หนึ่งเส้นนะคะ ยาวอยู่ สี่ เมตร นำมาตัดเป็น ห้า ส่วน ส่วนละเท่าๆกันนะคะ จะได้เชือกยาวกี่เซนติเมตร ให้เมตร แต่ถามเป็นเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องแปลงหน่วยของเราก่อนนะคะ เชือกยาว สี่ เมตร ทำเป็นคิดเป็นเซนติเมตร หนึ่ง เมตร เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นเชือกเส้นนี้ยาวเท่าไหร่คะเด็กๆ มีอยู่เซนติเมตร ดังนั้นเชือกเส้นนี้จึงยาวอยู่ที่ สี่ร้อย เซนติเมตร นะคะ เชือกเส้นนี้ยาวอยู่ สี่ร้อย เซนติเมตร ต้องแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ก็เอา ห้า มาหาร นะคะ เอา ห้า มาหาร ได้เท่ากับ ห้า แปด สี่สิบ ก็จะเป็น แปด แปดสิบ เซนติเมตร นะคะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปค่ะ อเนกสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร สมพรสูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนติเมตร อเนกสูงกว่าสมพรเท่าไหร่ ข้อนี้ง่ายมาก เพราะว่าหน่วยเท่ากัน หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ อเนกสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซน สมพรสูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซน อเนกสูงกว่าสมพร ก็คือเอามาลบกันเลย สิบสี่ สี่ลบแปดไม่ได้ ยืมมาเป็น สิบสี่ สิบสี่ลบแปดเหลือ หก หกถูกยืมไปแล้วหนึ่งเหลือ ห้า ห้าลบสี่เหลือ หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเป็น ศูนย์ ดังนั้น อเนกสูงกว่าสมพรอยู่ สิบหก เซนติเมตรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ต้อมคาดคะเนความสูงของเตยได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก เซนติเมตร แต่เมื่อวัดจริงแล้วปรากฏว่าเกิดการคลาดเคลื่อน คลาดเคลื่อนเกินกว่าจริง สิบสอง เซน หมายความว่า มองด้วยสายตาคิดว่าต้อมสูง หนึ่งร้อยสามสิบหก แต่จริงๆแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก เกินกว่าความเป็นจริงอยู่ สิบสอง นะคะ เอ่อ เตยจะสูงอยู่ที่เท่าไหร่ ข้อนี้ก็คือนำ หนึ่งร้อยสามสิบหก ซม นะคะ ลบออกด้วย สิบสอง ซม เขาบอกเกินกว่าเนอะ แสดงว่าต้องเอาออก จะเป็น เตยสูงจริงๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร ข้อสุดท้ายนะคะ พ่อสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ลูกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร พ่อสูงกว่าลูกเท่าไหร่นะคะ เหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้ก็คือ พ่อสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร โจทย์ให้มา ลูกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พ่อสูงกว่าลูกเท่าไหร่ เอามาลบกันนะคะ สิบสาม ออกสักเจ็ดเหลือหก หกลบห้าเหลือ หนึ่ง เหลือศูนย์ ดังนั้นนะคะ พ่อสูงกว่า พ่อสูงกว่าอยู่ สิบหก เซนติเมตร โอเค ถ้าอย่างนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่า พ่อสูงกว่าลูกอยู่ สิบหก เซนติเมตร สมจุดนะคะ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวัดความยาวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ